ทำโครงหลังคาเหล็กทรงโมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆนะครับผมทีนี้มาดูแปลนบ้านนะครับ ราคาที่ต่างกันเพราะอย่างนี้ด้วยนะครับผมคือบ้านหลังนี้นี่กว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรนะครับสามารถทำได้ทั้งสองห้องนอนและสามห้องนอนตัวนี้ห้องนอนเป็นสีน้ำเงินนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นห้องโถงผมยกตัวอย่างตัวบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนละกันนะครับผมนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบเรื่องราคาที่บางทีเราเสนอราคากันต่อตารางเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นสามห้องนอนนะครับพื้นที่นี่ก็กว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรเหมือนเดิมนะผมนะครับเพียงแต่ว่าห้องนอนมีเพิ่มมาหนึ่งห้อง ก็มีห้องโถงด้านหน้านะผมแล้วก็มีห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับระเบียงหน้าบ้านในลดลงมานิดนึงแต่ห้องนอนก็จะแคบกว่าตัวก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่ามีสามห้อง และวิธีการทำโครงหลังคา เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันก็คือเป็นโครงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับก็เป็นรูปแบบแบบ step เดียว คือ เรื่องโครงหลังคาเนี่ยเท่ากันหมดนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมเพียงแต่ว่า รูปแบบ รูปแบบของตัวห้องแค่นั้นนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะผมทีนี้ ราคาจะถูกจะแพงนะครับอยู่ที่สเปควัสดุแล้วแหละนะผมนะครับโครงเหล็กเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับเป็นตัวหลักงานบ้านๆนะผมหนา หนึ่งจุดแปด มิลนะครับเป็นทั้งตัว อาเสตัวดั้งตัวจันทันคานรับจันทันอย่างตัวนี้ก็คือคานรับจันทันนะครับผมนะครับจะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมแล้วทีนี้เหล็กในการทำโครงหลังคาถ้าเราอยาก save ลงนะครับคืออย่างตัวปิดหัวปิดท้ายจันทันอย่างเงี้ยตัวจันทันริมพวกนี้นะครับผมเราจะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วก็จริงแต่ใช้เหล็กที่บางกว่าได้เพราะว่า ตัวนั้นไว้รับแค่เชิงชายนะครับเวลาเราต่อเชิงชายอะไรพวกนี้มันจะง่ายนะครับผมนะครับคือวิธีการทำงานของช่างแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคและวิธีฉะนั้น ค่าใช้จ่ายนะยังไงก็มีสูงต่ำกว่ากันแน่นอนนะครับผมนะคือบางทีการเสนอราคาบ้านอย่างที่เห็นนะ เราเห็นพื้นที่เท่ากันเราเสนอราคาต่อตารางเมตรสมมตินะครับบ้านแปดสิบสี่ตารางเมตร เราเสนอ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะผมราคาคือทำได้ใน หนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาแบบทั่วไปนะผมนะนี่ผมยกตัวอย่างนะ แต่ทีนี้บ้านสองห้องนอนเราทำได้แต่สามห้องนอนราคาตัวนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า ผนังมันมีเพิ่ม นอกจากว่าเราจะต้องไปลดสเปคนะครับเราก็ต้องไปลดสเปคอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ราคาเนี่ยมันเท่ากันได้อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของเรากับเจ้าของบ้านนะผมนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้อยู่ในงบของเราเพราะฉะนั้น การที่เราเสนอราคาประเมินราคาต่อตารางเมตรนะครับมีข้อผิดพลาดอยู่เยอะแต่ยังไงก็ตามแต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องสรุปด้วย บี โอ คิว นะครับถึงจะถูกต้องนะครับผม แต่ว่าอย่างเงี้ย ก็โครงหลังคาก็เหมือนกันโครงหลังคามันเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันต่างกันอยู่ที่เรื่องตัวคานซอยนะครับที่เราต้องมีคานซอยมารับผนังและผนังต้องมีเพิ่มค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็เพิ่มอีกหลายบาทนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปลดสเปคอะไรเพื่อให้ราคาเนี่ยมันอยู่เท่ากันก็สามารถทำได้นะครับ นี่แหละครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังวางแผนจะสร้างบ้านนะครับผมทั้งๆที่พื้นที่เท่ากันทำไมถึงราคาต่างกันนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ